ขอน้อมเกล้าถวายความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ไทยแวร์ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ขอนำเสนอแอป Thairath AR ที่นำเสนอเรื่องราว พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ในรูปแบบของแสง สี เสียง และภาพเคลื่อนไหว เสมือนจริงในรูปแบบ Augmented Reality ที่ถ่ายทอดความรู้สึกได้สมบูรณ์แบบ โดยที่แอปนี้ต้องใช้คู่กับหนังสือพิมพ์ ฉบับพิเศษ หนึ่งร้อย วัน น้อมอาลัยในหลวงภูมิพล ที่จะแนบมากับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อดาวน์โหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แอป Thairath AR ก็พร้อมสำหรับการใช้งาน เปิดแอปเข้ามา ก็จะเข้าสู่โหมดการสแกนภาพทันที การสแกนโลโก้ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ก็จะปรากฏภาพเคลื่อนไหวเสมือนจริง ในรูปแบบ AR อย่างนี้ครับ โดยภาพในหนังสือพิมพ์ที่สามารถใช้แอป Thairath AR สแกนได้ เราจะสังเกตเห็นโลโก้ AR อยู่ตรงมุมล่างของภาพครับ และต่อไปนี้เป็นเนื้อหา AR ที่น่าสนใจในหนังสือพิมพ์ฉบับ หนึ่งร้อย วัน น้อมอาลัยในหลวงภูมิพลครับ
ประกาศสำนักพระราชวัง พระพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวร ณ โรงพยาบาลศิริราช
พระมหาชนกทรงอดทนว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรด้วยความเพียร
ชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่ง ความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน
เนื้อหาที่เราได้รับชมผ่านแอป Thairath AR นั้น สัมผัสได้ถึงความพิถีพิถันในการจัดทำและทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากครับ ทำให้หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ หนึ่งร้อย วัน น้อมอาลัยในหลวงภูมิพล นั้นคู่ควรเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเก็บรักษา เพื่อให้เรื่องราวอันทรงคุณค่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พ่ออยู่หัวอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ได้ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปจนชั่วลูกชั่วหลาน เราก็ต้องขอจบการรีวิวแอป Thairath AR เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ